น่ารักเกินบรรยายค่ะ โบว์ เมลดาในลุคขึ้นคอนเสิร์ตคามิกาเซ่ก็ต้องบอกว่าได้หวนคืนบ้านเก่าอีกครั้งแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวดาวรุ่งจากทางช่องสามอย่างโบว์ เมลดาสุขศรีหลังได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ตคามิกาเซ่ปาร์ตี้ใน สองพันยี่สิบสาม ในสนามของสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังในอดีต อย่าง Kiss Me Five จากค่ายคามิกาเซ่ซึ่งโบนั้นก็ได้แสดงความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะร้องหรือเต้น ในวันนี้เราก็มีภาพความสวยของโบในการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้มาฝากกันด้วยค่ะ จะต้องบอกเลยว่าแต่ละลุคนั้นสวยโดดเด่นจนหลายคนต้องชมเลยว่า เหมือนกับนักร้องไอดอลสาวของเกาหลีแม้ก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าสาวคนนี้นั้นยิ่งโตก็ยิ่งสวยออร่าจริงๆล่ะค่ะ แถมยังมีความสามารถโดดเด่นไม่ว่าจะเรื่องการร้องหรือการเต้นก็ตาม ซึ่งนอกจากนั้นยังเคยเป็นนักร้องในค่ายคามิกาเซ่ก่อนแล้ว แต่ในตอนนี้ได้กลายมาเป็นนางเอกลูกรักของทางช่องสามไปแล้วล่ะค่ะ เพราะหลังจากที่ย้ายมาอยู่ช่องสามนั้นก็ได้มีผู้ใหญ่ป้อนงานกันอย่างรัวๆ